สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ พี่ขุนเป็นอะไร พี่ขุนเดินตามมาทำไมคะ เอ๊ะ เอ๊ะดูทำหน้า ยกงวงขึ้น ขออะไรลูก พี่ขุนจะกินอะไรครับ ดูทำหน้า วันนี้ก็มี นมกล่องไวตามิลนะคะ เดี๋ยวพี่ขุนรอแป๊บนึง มันต้องปาดก่อนนะคะ ของป้าเจี๊ยบนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แป๊บหนึ่งครับ ดูยืนรอ ยืนรอ เย้ เดี๋ยวต้องปาดใบลูก หิวแล้วแม่ตาย เร็วๆหน่อย ควานรัก ควานรัก วัวมากัดอ้อยเต็มเลยนะ แป๊บนึงลูก หิว คุณหิวแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง มีเร่งอีกนะคะ เอ้ย มีเร่งเราอีก นะครับ อร่อยไหมครับ ดูตา ดูตา ตาอ้อนค่ะ ขอบคุณป้าเจี๊ยบหน่อยครับ <laughs> อันนี้เป็นแบบกล่องนะคะ ขออีก เอาไว้กินมันหลังด้วยครับ มันทำหน้า พอรู้ว่านมหมดหันข้างเลยนะคะ เลียไม้เลียมือมาหาเราอีก ไม่มีอีกแล้วครับแม่ พอแล้วพี่ขุนเอาไว้กินมันหลังด้วยนาย พี่ขุนจะกินให้หมดลังเลยนี้ <laughs> กินมันหลังด้วย เนี่ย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 ดูยกขา เดี๋ยวนี้พี่ขุนมีสระน้ำส่วนตัวแล้วนะครับ นี่นะคะสระน้ำพี่ขุน อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ได้เดินไกลเลย เวลาไปอาบก็เดินลงไปเลยครับ พรุ่งนี้พี่ขุนก็จะเตรียมออกเดินทางไปทัวร์แล้วนะครับ ทั้งสองเชือก พี่ Khunngein น้องขุนทอง แล้วก็ทีมงานอีก5คนนะคะ ก็จะมีตายควานรัก ควานวัด ควานกิ่ง แล้วก็น้องเมฆนะคะ ทั้งหมด5คนนะคะ แล้วก็แม่ม่วงด้วย ถ้าเราไม่ไปก็จะกวนเราอยู่แบบนี้แหละค่ะ ขอมีแต่กองลูก ดูมือนะ พี่ขุน ดูไม่ยอมนะเนี่ย โอ้ ถ้าเรานั่งก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ เราต้องลุกออก เอาไว้กินวันหลังด้วย พี่ขุนน่ะ แต่กินเยอะไม่ได้ กินเยอะก็หมดก่อน แล้ววันหลังๆเวลาพี่ขุนอยากกินอะไรหวานๆล่ะครับ เช้านี้เติมพลังแล้ว หา ไปแล้วค่ะ ขอแม่ไม่ได้แล้ว ไปดีกว่า หันหลังให้เราแล้วค่ะ เดินหนีเราไปเลย เวลาที่แม่มีของกิน อู้รักแม่ รักแม่มาก พอขอรอบสองรอบไม่ได้นู่นค่ะ <laughs> ก็เดินตักแตกตักแตก ก็วันนี้เราก็จะเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถนะคะ เพื่อเตรียมออกทัวร์กันเนาะ ก็เช้านี้มาส่งแม่เขาทำงานนะคะ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ